อาตาเต้คันทไปเลยสวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มา Mini Plan with me อีกครั้งค่ะ เราต้องเริ่มต้นจากดูจากที่แล้วเนาะว่าเป็นแบบนี้ มีคนทวงถามนะคะว่าน้ำหวานไม่ได้แปลคำดีๆ ก็คือแบบว่าไม่ได้ plan จากคำดีๆ ก็เลยไม่ได้แปลนะคะอ่ะแต่เราไม่เป็นไรเราย้อนได้นะคะ จากคุณชิเกซาโตอิโตอินะคะ เป็น copywriter ของ Hobonichi เขียนไว้ว่า Today is darling วันนี้เป็นที่รักเนอะ Young people, old people, whatever, it doesn't matter what gender you are or what profession you have จะคนหนุ่มคนแก่หรือว่าเพศอะไรทำอาชีพอะไร Don't hold back from doing anything อย่ารั้งไว้ค่ะ ถ้าจะทำอะไร There might come a time when you can't begin something จะมีเวลาที่เราไม่สามารถเริ่มต้นอะไรบางอย่าง But once you have started, you can stop anytime แต่ถ้าเริ่มแล้วก็สามารถจะหยุดได้ทันที Whether it's work or play ไม่ว่าจะ work ทำงานหรือว่าเล่นนะคะ I want to be an old person who does things the moment I feel like it ก็อยากจะเป็นเหมือนคนแก่คนหนึ่งที่ทำในจังหวะที่รู้สึกว่าอยากทำประมาณนี้ คราวนี้ของสัปดาห์นี้นะคะ ของคุณมาซาโกะอิโตะค่ะ เป็น stylist จากหนังสือที่ชื่อว่า A Little Art Can Change Your Life คือศิลปะเล็กๆ มันสามารถจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ Oh, I only hang one picture จะแขวนรูปแค่รูปเดียวนะคะ because I want to be able to change it เพราะว่าจะได้เปลี่ยนมันได้ I'm always thinking about rearranging the furniture and changing the color of the walls จะคิดถึงการเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เปลี่ยนสีของกำแพง But the easiest and the most refreshing way to change a room is to change a painting แต่ว่าวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะทำให้ห้องมันมีการเปลี่ยนไปค่ะ ก็คือการเปลี่ยนภาพวาด เอ้ยจริงนะหมามีน้ำหวานอ่ะเขาจะชอบให้มีภาพใหญ่ๆหนึ่งภาพปะไว้ที่ตรงกำแพงห้องรับแขกค่ะถ้าแบบหมาม่าเขาอยากจะเปลี่ยนโทนอะไรก็แค่เปลี่ยนอันนั้น อีกอันที่แม่ชอบคือผ้าปูโต๊ะกับผ้าที่คลุม couch ค่ะคลุมโซฟาเออแค่เปลี่ยนนิดนึงก็รู้สึกว่าเปลี่ยนเลยแม้เฟอร์นิเจอร์ที่เดิมเลยนะคะแบบ exactly ที่เดิมเลยอะแต่แค่เปลี่ยนผ้าปูโต๊ะเปลี่ยนผ้าคลุมโซฟาก็รู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนไป แล้วจะทำให้รู้สึกว่าชีวิตของเรามาดูกระฉับกระเฉงขึ้นนิดนึงณตอนนี้นะคะน้ำหวานก็ยังคงเปลี่ยนวิธีการจากดั้งเดิมคือ schedule ตรงนี้ทั้งหมด ตรงนี้จด lesson plan reflections แล้วก็ goals ให้กลายเป็น task อยู่ตรงนี้ อันนี้ schedule แล้วก็เป็นแบบโน้ตเพิ่มเติมของแต่ละวันนะคะ แล้วยังรู้สึก happy กับวิธีนี้อยู่นะ เพราะฉะนั้นเรายังคงน้องต่อไปค่ะ สัปดาห์นี้นะคะน้ำหวานอยากจะให้นางเอกของเราคือจิ๊บจิ๊บนี่สาวคนนี้เขาน่ารักดีนะคะ คุณรู้สึกเหมือนข้าพเจ้าหรือไม่ คราวนี้เราก็จะมาเหมือนคุมโทนจากตัวละครตัวนี้กันก็จะมีน้ำเงิน ชมพูอมม่วง มีสีส้ม สีเหลือง แล้วก็สีออกน้ำตาลนะคะ น้ำเงิน มีม่วงม่วงแบบม่วงไปทางชมพูนิดๆอ่ะเอาม่วง สีส้ม สีเหลือง แล้วก็สีน้ำตาล เดี๋ยวน้ำหวานเอาเหลืองหลายๆเหลืองหน่อย เหลืองนี้ด้วย อันนี้ด้วย สีออกน้ำตาล เดี๋ยวนะคะ อยากจะให้สัก2 6 8อะไรเงี้ยก็จะสวย 2 6 8นี่6 7 6 8อยู่ไหนอะข้าพเจ้าความเบลอนี้น่าจะประมาณนี้อยู่นะไหวอยู่เราลองดูสีชมพูอื่นสิ980 980อ่ะได้อยู่นะใส่เข้าไปแล้วก็ติด973ไว้สักอันหนึ่งนะคะนี่นอกจากภาพสาวน้อยคนนี้นะคะน้ำหวานก็อยากจะมีภาพอื่นมาแบบประกอบกรอบงานด้วยอะไรเงี้ยมุมนี้อะไรเงี้ยนะประมาณเนี้ยน้องเขียวๆในซีรีส์เขียวน่าจะไหวรวมไปถึงนี่แก๊งนี้ที่แบบดองมานานเนี่ยสีมันดูเข้ากันเรามีความรู้สึกลึกๆแบบความมั่นๆในใจว่ามันน่าจะแบบไปกันได้นะไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยนะ แล้วก็อันนี้อาจจะเอามาแค่บางส่วนแต่แค่ว่า just try your best นะคะงั้นถ้าคนนี้อยู่ตรงนี้สีออกน้ำเงินเนี่ยต้องอยู่ตรงนี้เพื่อจะให้มันไม่ใกล้เกินไป เหมือนเคยนะคะผมขึ้นมาถึงข้างบนแล้วเขียนชื่อเดือน เสร็จแล้วก็ ทีมน้องม่วงนะคะ คราวนี้เหมือนเดิมนะจะเห็นว่าน้ำหวานต้องมีจดว่าความหมายของคำว่า task list แต่ละอันคืออะไรนะคะตีตารางที่2เป็นคำว่า schedule ช่วงตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปนะคะน้ำหวานอาจจะปล่อยคลิปมาน้อยมากเลยนะไม่เยอะเท่าเดิมปกติจะสัปดาห์ละประมาณ3ใช่ไหมคะอันนี้อาจจะ2คลิปอย่างเก่งอะไรเงี้ยค่ะต่อสัปดาห์และอาจจะเป็นสั้นๆอยู่ช่วงระยะหนึ่งจนกว่าน้ำหวานจะเคลียร์ทุกอย่างได้นะคะอย่างที่บอกว่าน้ำหวานจะมีการเปลี่ยนแปลงแผนงานในชีวิตก็งานเยอะขึ้นค่ะเส้นกลางนี้นะคะเอาไว้แบ่ง AM PM นะคะ เสร็จแล้วก็มาฝั่งนี้ด้วยสีนี้ละกัน ถ้ามันใช้สีส้มนี้นะคะเป็นตัวขีดแบ่งวันที่ยาวมาจากฝั่งนี้ เนี่ยอันนี้ขีดต่อเนื่องกันตรงบ้างเบี้ยวบ้างเราเรียกว่าศิลปะ <laughs> คราวนี้เดี๋ยวเรามาแปะเหล่าสาวน้อยของเรานะคะนางเอก เมื่อกี้ระหว่างที่กำลังอัดคลิป มีโทรศัพท์จากอาเฮียมาบอกว่า ฝากงานหน่อยฉะนั้นน้ำหวานต้องทำอันนี้เพิ่มขีดกรอบเพิ่มว่าช่วงนี้ปุ๊บไม่ใช่ตารางเราแล้วเราอุตส่าห์คิดว่าเราจะว่างแต่อาเฮียบอกว่าอย่าว่างมันเลยน้อง
เพราะฉะนั้นนะคะน้ำหวานก็เลยตีกรอบเหลืองเพิ่มนะคะว่ามีงานออกมาเสร็จแล้วก็ค่อยตกแต่งต่อค่ะ
เอาเหลือแค่นี้พอไอเสร็จๆอย่างนี้ค่ะ <laughs> แล้วก็ just try your best ไว้ตรงนี้แล้วกันฝั่งนี้ก็ อันนี้น้ำหวานจะเอาไว้เขียนหัวข้อตรงนี้ด้วยนะคะ โอ้ย นี่เราคิดว่าเราจะได้เที่ยวนะเนี่ยเราแบบแพลนจะไปเที่ยวนิดนึงเลยแบบมันเป็น holidays ของน้ำหวานอะแล้วเมื่อกี้เฮียโทรมาบอกว่า เดี๋ยวเฮียจะไป holidays เฮีย ที่สวิตเซอร์แลนด์ฝากงานด้วยนะ ใช่สิ เราเป็นแค่น้องอะเขาก็เอาลูกเอาเมียเขาอะไปเที่ยวแล้วให้น้องมันทำงานใช่สิแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะน่าจะได้ของขวัญ ใช้งานเราอย่างนี้เราต้องมีของแลกเปลี่ยน ทุกคนคะสวิตเซอร์แลนด์มีอะไรที่น่าสั่งซื้อบ้างคะว่ากันมาเลยค่ะสวิตเซอร์แลนด์ระหว่างควรไถอะไรจากอาเฮีย นี่นะคะ แล้วก็เศษเสี้ยวตัวนี้ เดี๋ยวไปหาที่แปะที่อื่น ไหนดีนะ ได้แหละ <laughs> What else นี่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  หวานตัดแบบน้อยๆแบบน้อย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 นี่ไง
จากนั้นนะคะน้ำหวานก็แปะสติกเกอร์ตัวอักษรลงไปนะคะของ A Little Less ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้นะคะต้องแปะ April ไว้ค่ะ จะไม่รู้เป็นเดือนอะไร แล้วก็ตรงนี้จะเขียนคำว่า notes นะคะ ปารัมปัมปัมปารัมปัมปัมชูวิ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 ชูรัมปัมปัมอาราจี อาราจีชูวิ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 รัมปัมปัม N O T O T ไปหมดแล้วอ่ะ E and E
สุดท้ายนะคะ ปิด plan วันนี้ด้วยการจดพวกเครื่องหมายต่างๆที่ต้องใช้ใน task list ค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยถูกใจน้ำหวานค่ะ